แต่ในห้องส่งตอนนี้นะท่านผู้ชมปุ๊กดีใจมากเลยนะมีน้องสาวคนสวยนี่มานั่งอยู่ด้วยกันกับเรานะน้องตู่นะเป็นน้องที่เขาแบบโอ้โหจิตใจสู้มากแล้วก็เป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งก็ว่าได้นะฮะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตนะฮะก็คือน้องหลุยพรไพลินศรีวิภาสถิตนะฮะน้องหลุยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมคะเห็นน้องหลุยหน้าเด็กๆอย่างนี้เนี่ยเรียนจบแล้วใช่ไหมจ๊ะ
จบแล้วค่ะ
นี่หน้าตาโกงอายุมากเลยนะ <laughs> มีคนบอกน้องที่เป็นนักศึกษาอยู่หรือเปล่าเรียนจบมากี่ปีแล้วคะคนเก่ง
4-5 ปีแล้วค่ะ
โอ้จบมา 4-5 ปีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามว่าหลุยกินอะไรพี่จะได้กินตาม <laughs> เพื่อพี่จะหน้าเด็กขึ้นตอนนี้น้องหลุยทำงานอยู่ที่ไหนคะ
มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมค่ะ
มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่คอยช่วยเหลือพี่น้องคนพิการเราใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องหลุยอยู่แผนกอะไรอยู่ฝ่ายไหนจ๊ะ
อยู่ฝ่ายสื่อสารเพื่อสังคมค่ะ
ฝ่ายสื่อสารเพื่อสังคม
ค่ะ
ตรงมากเลยจะได้มาสื่อสารมาบอกกล่าวคนอื่นๆนะเห็นบอกว่าน้องหลุยตอนนี้เนี่ยถ้าโดยร่างกายก็คือ จะเป็นอยู่ผู้พิการประเภท3ได้ไหมลูก
ค่ะ
ก็คือลักษณะการเคลื่อนไหวแต่พี่ปุ๊กก็เห็นหลุยเดินเข้ามาได้
การเคลื่อนไหวค่ะ ค่ะ
แต่ต้องใช้ไม้เท้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ปุ๊กถามก่อนหลุยต้องใช้ไม้เท้าเดินมาอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยไหมลูกตั้งแต่เล็ก
ไม่ค่ะ หนูมาพิการภายหลังค่ะ
อ๋อหมายถึงตอนแรกเกิดมาก็เหมือนเด็กทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วมาทราบได้ยังไงมารู้ได้ยังไงว่าเอ้ย เรามีอะไรที่แตกต่างมีร่างกายที่แตกต่างจากคนอื่น
คือ หนูก็ปกติมาเรื่อยๆจนถึงอายุประมาณ20ค่ะ
หมายถึงว่าตอนเรียนประถมก็ธรรมดา
ค่ะ
มัธยมก็ธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ถ้า20ก็คือต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
หนูไปเรียนที่ไหนตอนอยู่มหาวิทยาลัยคนเก่ง
ตอนนั้นอยู่ทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
โอ้สอบติดทันตแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลหมอฟันใช่ไหมลูกอ๋อแล้วเกิดอะไรขึ้นน้องหลุย
ค่ะ ค่ะ เส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
อ๋อเส้นเลือดในสมองแตก
3 ครั้งในปีเดียวค่ะ
3 ครั้งเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดแล้วมันส่งผลต่อร่างกายของหลุยยังไงบ้างลูก
ครั้งแรกๆคือไม่เป็นอะไรเท่าไรเลยค่ะ
ก็คือยังลุกเดินนั่ง
ยังใช้ชีวิตได้ปกติมากเลยค่ะ
ไปโรงเรียนไปมหาวิทยาลัยได้เหมือนเดิม
ยังไปไม่ได้ค่ะ
ต้องรักษาตัว
ค่ะ แต่ว่าเดินได้พูดได้อะไรได้ทุกอย่างค่ะ
อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งที่สองก็เริ่มเดินเซนิดหน่อยค่ะ
อืม
แต่ก็ยังปกติดีค่ะ
อ๋อก็พูดคุย
พอมาครั้งสุดท้ายก็แบบพิการเลยค่ะ
พิการในที่นี้คือเดินเนี่ยต้องใช้ ไม้เท้าเท่านั้น หรือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลยค่ะ นั่งก็ไม่ได้ค่ะ
นอนอย่างเดียว
พูดก็ไม่ได้ค่ะ
โอ
ดื่มน้ำก็ไม่ได้ค่ะ
้ นอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวเลย
กึ่งติดเตียงเลยค่ะ
แล้วเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นน่ะน้องหลุยถึงได้ แข็งแรงแล้วลุกขึ้นมาเดินเหินทำงาน หาเงินได้ขนาดนี้
ก็ เหมือนฝึกกายภาพตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อสู้ ลุกขึ้นมาทำกายภาพ
ค่ะ
ใช้เวลาทำกายภาพนานไหมคะน้องหลุยจากนอนติดเตียงกินน้ำไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้จนกระทั่งลุกขึ้นมาเดินเหินสัญจรได้ขนาดนี้อะค่ะ
โอ้โห เป็น10 ปีเลยค่ะ
เป็น10 ปี แต่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะมัน
ค่ะ ค่ะ มันค่อยๆไปค่ะ
อ๋อเราต้องทำกายภาพหนักขนาดไหนคะน้องหลุยคะ
ก็ เท่าที่ตัวเองไหวเลยค่ะ
อ๋อทุกวัน
อยากทำตอนไหนอะไรก็ทำค่ะ
อ๋อวันหนึ่งทำหลายรอบไหมคะ
หลายค่ะ
หลายรอบนะคะแล้ว
แล้วนั่งแป๊บๆก็หยิบนู่นมาทำ นั่งแป๊บๆหยิบนี่มาทำ ก็
อ๋อ
เรื่อยๆเลยค่ะ
พัฒนาการดีแสดงว่าหลุยก็ขยันนะหมายถึงว่า
ค่ะ
แบบหมั่นทำกายภาพตลอด
ค่ะ
ตอนที่เราต้องนอนติดเตียงแล้วค่อยๆทำกายภาพตอนนั้นเนี่ยหลุยคิดไหมว่า เราเนี่ย จะต้องกลับมาให้ได้อย่างนี้
ตอนนั้นคือเหมือนกับหนูเบลอๆค่ะ
อื
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
ม
ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบ
คิดอะไรมากนัก
กังวลอะไรเยอะค่ะ
อ๋อแล้วช่วงที่ทำกายภาพเคยมีความรู้สึกเหนื่อยเบื่อเซ็งไม่ทำแล้วมีไหม
เหนื่อยเป็นประจำเลยค่ะ
<chuckles> เหนื่อยเป็นประจำแต่ทำไมถึงยังสู้อยู่ล่ะคะทำไมไม่เอ้ยเลิกละ
แค่รู้สึกว่า อยากกลับมาเป็นปกติให้มากที่สุดค่ะ
อืมค่ะแล้วเรื่องเรียนทำยังไงบ้างจ๊ะพอเราไม่สบาย
ก็ลาออกจากคณะทันตะค่ะ
อืม
มาเลือกที่ใหม่คือคณะเศรษฐศาสตร์ รามคำแหงค่ะ
อ๋อมาเรียนที่รามคำแหงเพราะว่าจะยืดหยุ่นสะดวกกว่าในการเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นมหาลัยเปิดค่ะ
โอ้ใช่แล้วเรียนรามคำแหงเนี่ยเราใช้เวลาเรียนนานไหมคะน้องหลุย
ประมาณ3 ปีค่ะ
เรียน3 ปี
ค่ะ
น้องหลุยคะบางคนเขาเรียนกัน8 ปีหลุยเรียน3 ปีจบเลยเหรอ
จริงๆแล้ว2 ปีครึ่งก็จบค่ะ
น้อง3 ปีนี่ก็เก่งมากแล้วนะ
ค่ะ
3 ปีนี่ก็ไม่ได้ง่ายนะจะบอกให้คนเรียนรามจบ3 ปีนี้ต้องตั้งใจมากต้อง เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นพอสมควร
ค่ะ
แต่หลุย3 ปีจบและแถมบอก2 ปีแค่2 ปีครึ่งก็ยังได้หลุยจะเกทับพี่มากไปแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้นล่ะคะ
เพราะหนูไปเรียนซ้ำ ของที่มันโอนหน่วยกิตได้ค่ะ 1 เทอม
อ๋อแสดงว่าบางวิชาที่น้องหลุยเรียนตอนมหิดลเนี่ยสามารถเทียบโอนมาใช้รามคำแหงได้
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่หลุยไม่รู้ ก็เลยไปเสริมให้มันแน่น
ค่ะ ก็เลยไปเรียนซ้ำ
<laughs> ไม่เป็นไรทำให้มันแน่นยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วเราเรียนจบคณะเศรษฐศาสตร์จากรามคำแหง
ค่ะ
โอ้แล้วก็สมัครเข้าทำงาน
ก็ทำงานค่ะ แต่ไม่ได้ทำด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะ
อ๋อแล้วมาทำด้านไหนคะ
ด้านสื่อเนี่ยแหละค่ะ
สื่อเลย ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนทุกวันนี้
ค่ะ
บางคนเขาก็ไม่ได้ทำตรงนะคะเรียนอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับตัวนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะอาชีพไหนก็ทำได้พี่ปุ๊กว่า
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะพี่ปุ๊กเคยเห็นคุณหมอหลายท่านก็มาเป็นพิธีกรมาเป็นผู้ประกาศข่าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็น ต้องบอกเลยนักธุรกิจบางคนไปเล่นหนังก็ยังมีใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วคราวนี้พี่ปุ๊กถามน้องหลุยนิดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวเนี่ย เขาช่วยน้องหลุยยังไงบ้างในการที่ผ่านช่วงชีวิตที่แบบโอ้โห ก็เหลือเชื่อเหมือนกัน
ช่วยทุกอย่างเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำทุกอย่างค่ะ พาหนูไปกายภาพ พาหนูไปเรียน พาหนูไปทำงาน คือ ช่วยจนมีทุกวันนี้ได้ค่ะ
ก็คือช่วยกันส่งเสริม นะคะที่จะทำให้หนูสามารถใช้ชีวิตได้
ค่ะ
เวลาที่หนูท้อหนูเหนื่อยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ท่านว่ายังไงบ้างหลุย
ค่ะ ก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวเลยค่ะ ไม่ต้องกดดันอะไรมากค่ะ
ท่านให้กำลังใจเต็มที่เลยนะฮะแล้วทุกวันนี้ทำงานหาเงินได้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้หรือเปล่าคะ
มีบ้างค่ะ
<laughs> โอ้ดีมากอ๋อแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ใช้บ้าง นะฮะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะน้องหลุยนี่กตัญญูมากๆเลยนะฮะแล้วเคย คุณพ่อคุณแม่ท่านยังห่วงอะไรในตัวเราอีกไหมคะ
ก็ห่วงว่า อนาคตจะแบบร่างกายเราจะมีอะไรผิดปกติไหมคะ
ห่วงเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
แล้วหลุยดูแลสุขภาพยังไงไปพบคุณหมอบ่อยไหมคะ
พบบ่อยค่ะ ก็พยายามทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงเข้าไว้ค่ะ
ยังออกกำลัง
ทานของมีประโยชน์ออกกำลังกาย
ทานของมีประโยชน์ออกกำลังกายพยายามดูแลตัวเองออกกำลังกายยังไงบ้างน้องหลุยอย่างบางคนเขาสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราพิการประเภท3ทางการเคลื่อนไหวเนี่ยออกกำลังกายเราทำได้แค่ไหนยังไงบ้างจ๊ะ
หนูใช้เป็นลู่วิ่งไฟฟ้าค่ะ
อ๋อสายพาน
ค่ะ ก็เดินช้าๆไปทุกวันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือทำเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะทานอาหารที่มีประโยชน์
ประโยชน์ค่ะ
ไอติมทานได้ไหมคะ
ทานค่ะ
<laughs> ไอติมก็โอเคใช่ไหม ได้ใช่ไหมคะ
ทานเดี๋ยวค่ะ
นะ <laughs> แล้วกาแฟทานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่ก็ไม่เยอะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวความสุขในชีวิตมันจะหายไปใช่ไหมคือเราทานให้เหมาะสม
ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะเราพวกเดียวกันปุ๊กก็ว่าอย่างนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันนี่ที่พี่ปุ๊กสงสัยนะว่าโอ้โหความจริงช่วงที่เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย น้องหลุยจะไม่เรียนต่อก็ได้นะเพราะตอนนั้นค่อนข้างหนัก
ค่ะ
อะไรที่ทำให้หลุยตัดสินใจฉันจะเรียนต่อคุณพ่อคุณแม่บอกหรือว่าหลุยตัดสินใจเองจ๊ะ
ก็คุณหมอช่วยค่ะ ตอนนั้นคือคุณหมอให้คำแนะนำว่าอยากให้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วค่ะ
คุณหมอบอกไปใช้ชีวิตปกติได้แล้ว
ค่ะ
ซึ่งคำว่าใช้ชีวิตปกติก็คือ
กลับไปเรียนกลับไปอยู่ในสังคม
ต้องกลับ
ค่ะ
แล้วตอนที่เรากลับไปเรียนกลับไปอยู่ในสังคมกับเพื่อนๆเนี่ยยากไหมใช้ชีวิตยากไหมจ๊ะหลุย
ก็ยากเหมือนกันค่ะ คือคนก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าเราเป็นอะไรยังไง
เช่น
เห็นนั่งวีลแชร์มาก็สงสัย ค่ะ หนูก็แบบ ใช้ชีวิตไปปกติตามที่หนูควรจะใช้ค่ะ
ใช้ชีวิตตามปกติที่หนูควรจะใช้ก็คืออะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเอง
ก็ทำค่ะ
เราจะไม่ค่อยขอความช่วยเหลือผู้อื่นเหรอหรือยังไงจ๊ะ
ก็ถ้าอะไรที่พอทำได้ก็ทำค่ะ อะไรช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยค่ะ
โอ้สุดยอดนะไม่ใช่รอแต่คนมาช่วยเรานะเราก็ช่วยคนอื่นได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมนี่ปุ๊กบอกเลยนะฮะว่ามันขึ้นอยู่กับจิตใจของคนนะจุดจิตใจของคนที่จะเป็นผู้ให้ มีเมตตาเนี่ยเขาช่วยอะไรได้เขาก็ช่วยเหมือนกับมูลนิธินะนวัตกรรมเพื่อคนพิการที่น้องหลุยมาทำงานอยู่ตรงนี้หลุยสามารถช่วยพี่น้องคนพิการเรายังไงได้บ้างหลุย
ก็ เวลาเขามีคำถามอะไรบางทีก็ถามมาหนูพอรู้หนูก็จะตอบค่ะ แล้วก็ เขียนคอนเทนต์ให้ความรู้ต่างๆค่ะ
อ๋อเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์
ค่ะ
นะฮะอันนี้มาสายนิเทศศาสตร์เหมือนพี่เลยนะเดี๋ยวไปเรียนปริญญาโทนิเทศศาสตร์ดีไหม
ดีค่ะ
<laughs> หลุยบอกเอ้าหลุยฉลาดหลุย3 ปีจบลาพี่ปุ๊กว่าหลุยฉลาดกว่าพี่ปุ๊กอีกนะหลุยโทสบายเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่หลุยทำอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องหลุยคะถ้าเกิดในสังคมเราเนี่ยหลุยอยากจะให้คนในสังคมเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องคนพิการเรายังไงบ้างจ๊ะ
อยากให้แบบ ทุกคนเหมือนกันหมดค่ะ คือไม่ต้องมองว่าเขาพิการเขาเป็นคนปกติ แต่ให้ใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม แบบเรียบง่ายปกติไปหมดเลยค่ะ
คือให้ยอมรับซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ไม่ต้องมาแบ่งแยกว่านี่คือคนพิการอันนี้คือคนทั่วไป
ค่ะ
นะก็คนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีข้อจำกัดด้านร่างกายบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะหรือแม้แต่บางทีอาจจะมีเรื่อง การพูดเรื่องสายตาเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะแต่ทุกคนก็ปุ๊กว่ามีข้อจำกัดหมดนะบางทีคนพิการเขาอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องการเคลื่อนไหวแต่คนที่ไม่ได้พิการอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องจิตใจก็ได้นะจิตใจอาจจะเล็กนิดหนึ่งก็เป็นได้นะจริงไหมก็คนเหมือนกันคนต่างกันแต่จิตใจบางคนก็ใหญ่มากนะไม่ว่าจะคนพิการหรือไม่พิการก็ตามฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเขาก็คนเราก็คนก็เอื้ออาทรกัน
ค่ะ
เนาะ แล้วกับ พี่น้องคนพิการด้วยกันหลุยเข้าใจหัวอกดีพี่ปุ๊กว่าหลุยอยากจะบอกนะกับ
ค่ะ
พี่น้องคนพิการด้วยกันกับเราเนี่ยหลุยอยากจะบอกว่ายังไง
ก็ ทุกอย่างมันยากหมดละค่ะ คือไม่มีใครไม่เคยเผชิญความยากลำบากค่ะ ตัวหนูก็ผ่านจุดนั้นมาก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะต้องเจอความยากลำบากอะไรอีกค่ะ แต่ก็ ถึงแม้มันจะยากแต่ถ้าเราพยายามหน่อย มันก็จะผ่านไปได้ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ถ้าเราพยายามหน่อย มันก็จะผ่านไปได้นะฮะเหมือนกับน้องหลุยพรไพลินศรีวิภาสถิตของเราวันนี้ยากจริงๆนะฮะในสิ่งที่น้องเขาเจอแต่ในความยากนั้นหลุยก็ผ่านมันมาได้แล้วผ่านมาได้ดีมากๆนะฮะใช้ชีวิตดีมากๆแล้วก็นอกเหนือจากช่วยเหลือตัวเองได้หลุยยังช่วยเหลือ คนอื่นๆด้วยนะและยิ่งไปกว่านั้นนะที่ต้องชื่นชมก็คือคนรอบข้างคนใกล้ตัว นะจะเป็นพลังสำคัญเลยใช่ไหมฮะน้องหลุย
ค่ะ
นิดนึงน้องหลุยฝากถึงคนใกล้ตัวผู้พิการผู้ปกครองญาติพี่น้องคนใกล้ชิดหลุยอยากจะฝากไว้ยังไงคะ
ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเหนื่อยหรือจะท้อ เดี๋ยวสักวันความสำเร็จก็จะมาหาเราเองค่ะ
โอ้โหจับมือหน่อยสิคะ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะฮะจะเหนื่อยจะท้อสักวันความสำเร็จต้องมาหลุยรับประกันหลุยทำได้แล้วนะฮะสุดยอดเลยนะฮะเอาละค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะปุ๊กบอกเลยนะฮะว่าสิ่งที่น้องหลุยพูดเนี่ยนะฮะเป็นจริงรับรองได้เลยเพราะเราเห็นหลายท่านนะที่ฝ่าฟันเอาชนะปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ใจของเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะฮะในส่วนของทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะที่สนับสนุนรายการเราต้องขอบคุณมากๆนะที่ได้นำพาน้องหลุยพรไพลินมาพูดคุยกับเราเป็นกำลังใจในวันนี้ด้วยขอบคุณน้องหลุยพรไพลินมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันหลังแวะมาอีกนะ
ได้ค่ะ
เพราะน้องมีความสามารถหลายอย่างเดี๋ยวว่างๆมาเป็นผู้ดำเนินรายการกับพี่ด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันพรุ่งนี้นะคะ9 โมงถึง 10 โมงเช้ามาติดตามอาสามาช่วยเพื่อคนพิการแล้วก็วันนี้นะทั้งน้องหลุยพรไพลินน้องตู่วัชราอสิพงศ์นะทีมงานทุกคนแล้วก็ปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ